สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาทุกท่าน วันนี้ก็พามาดูข้าวนะครับ อายุ สี่สิบเจ็ด วันนะครับ หลังจากที่เราเติมน้ำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ จากวันนั้นที่น้ำมันแห้งใช่ไหมครับ เราก็มาเติมน้ำใส่นะครับ แล้วเราก็ทำการหว่านปุ๋ยในช่วง สี่สิบเจ็ด วันนะครับ ผมจะไม่ได้ หว่านปุ๋ยในลักษณะข้าวผมต้นกลมนะครับ ก็คือผมเคยบอกแล้วว่าผมจะหว่านในลักษณะต้นเหลี่ยมนะครับ ต้นเหลี่ยมก็คือ ต้นมันจะไม่กลมนะครับ มันจะออกเหลี่ยมๆนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับว่า ต้นมันจะออกเหลี่ยมๆเห็นไหมครับ ผมผมจะไม่หว่านในลักษณะต้นกลมนะครับ นี่ ต้นมันจะออกเหลี่ยมๆอย่างนี้นะครับ นี่ต้นมันจะออกเหลี่ยมๆเหลี่ยมๆเหมือนจะกลมนั่นแหละครับ แต่มันไม่กลม ทำไมผมถึงหว่านในลักษณะที่ไม่รอต้นข้าวกลม เพราะว่าในแนวคิดของผมหรือว่าความคิดของผมเนี่ย ผมมองว่าข้าวมันต้องใช้ระยะเวลาสะสมอาหารในฤดูหนาวนะครับ มันไม่ได้ ใช้ การเติบโตแบบทั่วไปนะครับ การเติบโตแบบทั่วไปก็คือ ถ้าเป็นฤดูปกติเนี่ย การใส่ปุ๋ยของเราเนี่ยก็คือใส่เพื่อให้มัน เจริญเติบโตได้เลยใช่ไหมครับ แต่ไอฤดูหนาวเนี่ย เราใส่เผื่อครับ เราใส่เผื่อเนื่องจาก ถ้าข้าวอยู่ในจังหวะหนาวปั๊บเนี่ย ข้าวก็จะไม่กินปุ๋ยใช่ไหมครับ เมื่อข้าวไม่กินปุ๋ยปุ๊บ เราไม่รู้หรอกครับว่าพรุ่งนี้ หรือว่ามะรืนเนี่ย มันจะร้อนหรือมันจะหนาว ถ้ามันหนาวข้าวก็จำศีล ถ้ามันร้อนขึ้นมาปุ๊บข้าวก็จะกินปุ๋ย ฉะนั้น ถ้าเราไปบอกว่ารอให้ต้นข้าวกลมแล้วค่อยหว่านปุ๋ยใช่ไหมครับ คือถ้าเรารอแบบนั้นอะเรามองว่าต้นข้าวเราอะถ้าในสภาวะที่ต้นข้าวมันกลมนะครับ กลมเสร็จปุ๊บแต่อากาศมันเย็นหรือว่าหนาว ข้าวมันก็จะไม่กินปุ๋ย ซึ่งตอนที่ลักษณะต้นข้าวกลมไปแล้วปุ๊บเนี่ย ข้าวไม่กินปุ๋ย ปัญหาที่เราได้นะครับ ก็คือ ข้าวมัน ไม่ได้สารอาหารเพียงพอในสิ่งที่เราอยากจะให้มันกิน เหมือนจังหวะที่เราอยากให้มันกินแต่มันกินไม่ได้ กับการที่เราให้มันกินไปก่อนนะครับ เพื่อสะสมแล้วก็เก็บไว้ในต้นดีกว่าไหมผมผมมองในทฤษฎีของผมแบบนี้ ผมจะไม่มองในทฤษฎี หรือว่าการมองแบบว่า ถึงแล้วใส่เกิดแล้วใส่ผมผมจะไม่มองในทฤษฎีนะผมจะมองเป็นแบบเผื่อทั้งหมดครับ การเผื่อมันจะเรียกเหมือนการทำอะไรรอนะครับ รอให้มันกิน รอให้มันใช้นะครับ รอให้มันเกิด อย่างนี้จะดีกว่า ผมผมจะเป็นอย่างนี้นะผมผมจะไม่ไม่ไม่แบบว่า รอให้ข้าวเหลืองแล้วค่อยใส่ ผมจะไม่ทำอย่างนั้น หรือว่ารอให้ข้าวต้นกลม แล้วค่อยใส่ปุ๋ย ผมจะไม่รอแบบนั้น เพราะว่าผมจะรอในลักษณะเกือบกลมนะครับหรือเกือบจะเกิด หรืออาจจะเริ่มเกิดผมจะฉีดกันหรือว่าผมจะใส่ปุ๋ยในช่วงลักษณะแบบนั้น ก็คือเริ่มกลมผมเคยทำคลิปบอกไปแล้วคืออยู่ในลักษณะ หกเหลี่ยมนะครับหรือต้นมีเหลี่ยมเหลี่ยมเสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันจะเริ่มลบเหลี่ยมลบลบเหลี่ยมเป็นกลมเป็นกลมปุ๊บ เราก็จะทำการเติมน้ำใส่ปุ๋ยนะครับโดยที่ไม่ได้สนใจข้าวว่ามันจะสูงหรือมันจะต่ำเหมือนที่ผมบอกต้นข้าวท่านจะสูงต้นสูงหรือต้นเตี้ย ไม่ได้มี การเกี่ยวข้อง กับการออกรวงนะครับต้นสูงกับต้นเตี้ยข้าวออกรวงได้ปกติครับไม่ได้มีตรงไหนที่ ข้าวเตี้ยแล้วจะไม่ออกรวงไม่มีครับเมื่อถึงระยะเวลาที่เขาจะต้อง ต้นกลมนะครับ แล้วก็กัดหางปลาทูยังไงข้าวก็จะต้องออกครับไม่ว่าต้นจะได้แค่คืบเดียวก็ตามยังไงก็ออก ส่วนรวงจะใหญ่รวงจะเล็ก ขึ้นอยู่กับการสะสมอาหารเวลาในการสะสมอาหารของข้าวนานเพียงพอไหม เวลาที่ท่านเร่งมากจนเกินไปจนข้าวไม่สามารถที่จะอั้นรวงหรือว่าอั้นเมล็ดให้ใหญ่ขึ้นแต่รีบกินรีบออกหรือเปล่า อันนี้ให้พิจารณาตรงลักษณะแบบนี้ นะครับเหมือนบางคนกังวลใจนะครับว่าข้าวต้นเตี้ยมากเนี่ยครับข้าวผมต้นแค่นี้เองครับแค่คืบเดียวนะนี่ ข้าวแค่ต้นคืบเดียว นะครับนี่คืบเดียวจริงๆนี่นะครับนี่นะครับต้นคืบเดียว เห็นไหมครับ อายุจะห้าสิบวันแล้วต้นได้แค่คืบเดียวถามว่าจะออกรวงได้ไหมอ่ะเดี๋ยวท่านดูไปนะครับออกแน่นอน ผมกล้าพูดเลยว่ายังไงข้าวก็ออกรวงครับไม่ได้เกี่ยว แต่เกี่ยวแค่ว่า เราเนี่ย ใส่อาหาร ใส่ สิ่งต่างๆให้เขาเนี่ยเพียงพอหรือเปล่าในการที่เขาจะ สะสมอาหารแล้วก็สร้างเมล็ดอ่อนได้เยอะน้อยแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับที่คนดูแลคนเอาใจใส่ นะครับ ทำข้าวก็ ทำเอาใจใส่ให้เหมือน การดูแลสิ่งที่เราอยากจะทำสิ่งที่เรารักสักอย่างหนึ่งครับเราเราจะเข้าใจมัน ถ้าเราทำแบบทิ้งขว้างเราทำแบบไม่เอาใจใส่ไม่รักมันเนี่ย มันก็จะได้ผลตอบแทนแบบไม่รักเราหรอกครับ บางคนบอกว่าไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรเยอะมันผมมองว่า มันก็แล้วแต่คุณอะ คุณจะทำ ในแบบไหนมันก็แล้วแต่คนนะครับผมทำในแบบของผมผมไม่เจอปัญหาอะไรผมทำในแบบของผมมันก็งามปกติ สวยทุกอย่างปกตินะครับผมก็มองว่ามันพอใจกับสิ่งที่ผมเป็นละ ส่วนบางท่านที่บอกว่า ข้าวเป็นนู่นเป็นนี่ใบไหม้ ใบลายเป็นแมลงเป็นหนอนเป็นเชื้อรา มันอยู่ที่พฤติกรรมท่านครับผมมองว่ามันอยู่ที่พฤติกรรมชาวนาไม่ได้อยู่ที่ พฤติกรรมอะไรหรอกครับพฤติกรรมการใช้ยาพฤติกรรมการใส่ปุ๋ย พฤติกรรมการทำอะไรตามกระแสที่แบบเขาใส่อะไรก็จะไปใส่ตามเขาโดยที่ไม่มองแปลงนาตนเองเป็นหลัก คุณ มักจะเกิดคำถามที่ ผมเคยบอกตลอดว่าข้าวเนี่ย เราฉีดยาแมลงไปแต่เราไม่เคยฉีดยาไข่คุมไข่มันก็เหมือนกันแหละครับคำเนี่ย คือคุณฆ่าแต่วงจรแม่มันแต่ไม่เคยฆ่าไข่มัน เพราะแปลงนาเนี่ยคุณไม่เคยรู้เลยครับแปลงนาหมดเนี่ย ว่ามันมีเชื้อรามันมีไข่มีหนอนแค่ไหน คุณไม่เข้าใจตรงนี้ไง ข้าวหวานหนา หวานบาง หวานหนากับหวานบางหวานบาง ได้รวงใหญ่ หวานหนาได้รวงเล็ก มันอยู่ที่การดูแลการการปฏิบัติหรือพฤติกรรมการใส่ปุ๋ยของคุณมากกว่าคุณรู้ว่าคุณหว่านข้าวลงไปในจำนวนที่เยอะหนาแน่นแล้วก็หนาแล้วก็เยอะในนาคุณแต่คุณกลับกลายเป็นใส่ปุ๋ยเท่าเดิม พฤติกรรมเหล่านี้ก็จะสื่อถึงเมล็ดที่เล็กรวงเล็กแล้วคุณก็จะไปโทษว่าข้าวคุณอ่ะ มันเกิดปัญหารวงเล็กเพราะเราหว่านหนาจริงๆมันไม่ได้เกิดจากการที่เราหว่านข้าวหนา มันเกิดจากพฤติกรรมคุณใส่ปุ๋ยน้อยแต่อยากได้ข้าวเยอะ ก็คือหว่านข้าวไปจำนวนร้อยเมล็ดแต่ใส่ปุ๋ยเพียงแค่สิบยี่สิบเมล็ดข้าวมีร้อยต้นแต่ใส่ปุ๋ยไปแค่ยี่สิบยี่สิบเม็ด มันจะได้กินหมดไหมล่ะครับ ถ้าคุณคิดว่าการที่คุณจะลงทุนน้อยๆการที่คุณจะประหยัดต้นทุนแบบเยอะๆ คุณก็หว่านข้าวบางๆไปเลยนะครับไร่ละถังครึ่งสองถังพอ นั่นแหละคุณอยากจะประหยัดปุ๋ยอยากจะประหยัดยาประหยัดได้เต็มร้อย นะครับ แล้วคุณก็จะเอา ข้าว หนากับข้าวบางมาประเมินมาวัดกันไม่ได้ด้วยนะครับ เพราะว่าข้าวหนาเนี่ย เขาหว่านหนา เขาลงทุนเยอะ เพราะเขาอยากจะได้ผลผลิตที่เยอะขึ้น กับท่านหว่านบางแต่ไม่ลงทุนอะไรเลย ท่านก็จะได้ผลผลิตตามจำนวนเม็ดข้าวหรือว่ารวงข้าวที่ท่านหว่านลงไป นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจหรอกว่าความคิดคนเรามันไม่เหมือนกันนะ บางคนชอบรวงเล็กบางคนชอบรวงใหญ่ นะครับมันมีเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ที่แตกต่างกันแล้วแต่ความชอบความพึงพอใจของแต่ละคน ส่วนข้าวหนามันจะแตกกอหรือว่าไม่แตกกอ ผมก็ตอบคุณได้ตรงนี้นะครับ ข้าวจะหนาจะบาง เดินกอได้ปกติครับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรว่าหว่านบาง ข้าวจะเดินกอหรือเปล่าหว่านหนาข้าวจะเดินกอเดินปกติครับจะหนาหรือจะบางข้าวก็เดินกอ เหมือนกันนะครับต่างที่สิ่งที่คุณใส่สิ่งที่คุณบำรุงนะครับ คุณบำรุง ในลักษณะแบบไหนนะครับ คุณใส่ปุ๋ยใส่ยาในลักษณะแบบไหน แล้วบางสิ่งบางอย่างที่คุณตามกระแส ผมแค่บอกนะครับว่ายาบางตัวสิ่งที่คุณใส่บางตัวผมเห็นชอบมันจังเลยข้าวเหลืองครับ อยากจะให้ข้าวเขียวใส่อะไร คุณจะเอาเขียวไปทำอะไรครับผมถามก่อน ผมไม่เห็นต้องไปนั่งดิ้นรนทำอะไรครับผมก็ใส่เหมือนเดิมของผมมันก็เขียวเองมันอยากจะเหลืองก็ให้มันเหลืองไปครับมันเหลืองแล้วไงต่อ เดี๋ยวสุดท้ายแล้วข้าวอ่ะหลังจากอากาศกลับมาในสภาวะปกติเดี๋ยวมันก็กลับมาเขียวเองครับไม่ว่าจะเป็นใบอะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่ใบหลักใบธงเขาจะกลับมาเขียวเอง ในช่วงระยะก่อนออกรวงอยู่แล้ว ซึ่งแทนที่เราจะบำรุงกลับกลายเป็นการฉีดอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้มันเขียว แทนที่จะมองว่า ข้าวเหลือง ดีต่อนะดีต่อเรื่องแมลงแมลงไม่ลงข้าวเหลืองนี่แมลงไม่มีนะข้าวเหลืองนี่เชื้อราไม่เป็นนะ แต่กลับกลายเป็นอยากจะให้มันเขียว เมื่อมันเขียวแล้วก็ระวังหนอนม้วนใบหนอนกอแล้วกันนะครับ โดยเฉพาะช่วงระยะสุดท้ายอ่ะระวังเพี้ยกระโดดให้ดี เพราะว่าจะหาไม่เตือน นะครับเพราะว่าพวกคุณยังไม่ได้เข้าใจธรรมชาติจริงๆหรอกครับว่าธรรมชาติเนี่ยมันต้องไปเป็นตามธรรมชาติมันจะไปฝืนธรรมชาติให้มันดีเหนือกว่าสิ่งที่ธรรมชาติเป็นไม่ได้นะ มันก็แล้วแต่คุณมองนะครับผมก็ทำในแนวทางของผมสูตรใครสูตรมัน แล้วก็ยังพูดอยู่เหมือนเดิมนะครับทำนามีถูกมีผิด ไม่ใช่ว่าพูดว่าทำนาไม่มีถูกไม่มีผิดกูโอ้ยผมไม่เชื่อคุณหรอกครับ ผมทำนาผมยังไม่เคยมีผิดเลย นะครับ เพราะไอ้ผิดถูกของคุณอ่ะมันคือแบบไหนอ่ะคำว่าผิดหรือถูกอ่ะ นี่แหละคือความหมายของผม ผมอาจจะทำนา ผิด ในแบบที่คุณมองว่าผิด แต่มันถูกในแบบที่ผมมองว่าถูก มันจะกลับกันอย่างนี้ คุณจะไปมองว่าทำข้าว ผิด อ่ะคุณไปชี้แจงว่าคนนั้นทำข้าวแบบผิด ผมทำข้าวแบบถูกแต่จริงๆแล้วมันอาจจะผิดของผมก็ได้หรือมันอาจจะถูกของคุณก็ได้ฉะนั้นไม่มีถูกไม่มีผิดอ่ะมันไม่มีจริงครับ มันมีแต่แบบว่าแนวทางใครประสบประสบความสำเร็จ ในแปลงนาของตนเอง แนวทางใครประสบ ปัญหา ประสบการณ์หรือว่าสิ่งที่ท่านทำมาแล้วเจอเจอเนี่ย มันตรงกับท่านแนวไหนมากกว่า มันตรงกับนาท่านตรงจากประสบการณ์ท่านแบบไหนมากกว่า ผมมองว่ามันเป็นแบบนั้น ครับทำนามันก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับไม่ได้มีอะไรเลยจริงๆนะครับ ก็แค่เรื่องแมลงนะครับเรื่องแมลงเรื่องเพลี้ยเรื่องเชื้อรา นะครับ ส่วนเรื่องศัตรูก็มีอยู่แค่นี้นะครับก็คือแมลงเชื้อราแล้วก็เพลี้ยแค่นี้เองครับ หนอนเพลี้ยเชื้อรา ส่วนเรื่องการบำรุงก็ส่วนการบำรุงมันจะแยกเป็นสองช้อยนะครับ คุณคุณไม่บำรุงเยอะแมลงเชื้อราก็จะไม่เกิดเยอะ คุณบำรุงเยอะแมลงเชื้อราก็จะเกิดเยอะเห็นไหมครับว่ามันจะคู่กัน ฉะนั้นคุณต้อง เลือกครับเลือกที่จะเสี่ยงอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับถ้าคุณเลือกที่จะไม่เสี่ยงก็ไม่จำเป็นต้องบำรุง มันก็จะไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงทั้งทางใจคุณไม่เสี่ยงทั้ง การใส่ปุ๋ยการใส่เงินการลงทุนที่เยอะขึ้นเขาเรียกว่าไม่เสี่ยงคุณจะไม่เสี่ยงกับการลงทุนเยอะ คุณจะไม่เสี่ยงกับการที่คุณบำรุงแล้วไปเจอเพี้ย เจอแมลงเจอเชื้อราแล้วคุณก็บอกว่าทำนามันยาก ยิ่งบำรุงมากเท่าไหร่แมลงก็ยิ่งเยอะบำรุงมากเท่าไหร่เชื้อราก็ยิ่งเยอะ ยิ่งฉีดบ่อยเท่าไหร่ ใบข้าวก็ยิ่งเสียยิ่งพัง คุณเข้าใจตรงนี้ไหมแต่ถ้าคุณไม่ทำในสิ่งที่ผมพูดมาเมื่อกี้นี้ผลผลิตคุณมันก็จะได้น้อยคุณก็ต้องเลือกเอาระหว่างผลผลิตเยอะ กับผลผลิตน้อย เข้าใจเส้นทางไหมครับเส้นทางมันแบ่งออกมาเป็นสองเส้นทางอยู่แล้วโดยอัตโนมัตินะครับมันอยู่ที่เส้นทางที่คุณเลือกว่าคุณจะเลือกเส้นทางแบบไหน นะครับ ส่วนตัวผมมองว่า ต่อไปเนี้ยมันคงไม่มีคลิปอะไรที่เกี่ยวกับการสอนแล้วนะครับผมมองว่าผมจะทำในแนวทางที่ผมทำว่าสวัสดีครับวันนี้เราพามาดูลักษณะข้าว อายุสี่สิบเจ็ดวันนะครับจะห้าสิบวันแล้วก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับใบก็สะอาดเอี่ยมดีนะครับ ต้นเต้นก็อยู่ในลักษณะต้นยังไม่กลมนะครับ โคนข้าวก็ อาจจะมีเพี้ยบ้างนิดหน่อยนะครับส่วนยาก็คงไม่บอกนะครับยาปุ๋ย เพราะว่าเราบอกไปมันก็เหมือนไม่ได้ ไม่ได้มีความสำคัญอะไรครับ ผมทำในแนวทางของผม คือบอกไปพวกคุณก็ไม่ทำ นะครับบอกไปพวกคุณก็ไม่ทำ แล้วถึงพวกคุณทำ มันก็ไม่ได้ออกมาแบบที่ผมอยากจะให้มันออกมาผมมองว่า มันต้องมีการเติมแต่งหรือมันต้องมีการไม่เข้าใจอะไรหลายๆอย่างนะครับที่มันไม่ตรงกันคือผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะความไม่เข้าใจในแต่ละคน บางคนใส่แบบนี้ บอกว่าข้าวมันไม่เขียวคือผมก็ไม่เข้าใจว่าบางคนข้าวเขาจะเขียวระดับไหนนะครับที่ผมดูบางคนก็เขียวแล้วเขายังจะเอาเขียวกว่านี้ แล้วเมื่อมันเขียวได้สักพักหนึ่งมันเริ่มเกิดการไม่เขียวขึ้นมาเครียดอีกแล้ว ก็ซึ่ง คือคุณไม่ปล่อยไปตามธรรมชาติบ้างนะครับในบางจุด คุณจะเอาเป๊ะๆเลยแบบ นาคนอื่นมาไม่ได้นะครับ เราไม่รู้ไงว่านาคนอื่นเขาใส่อะไรไงครับเขาเติมอะไรเขาฉีดอะไร ผมให้โฟกัสจริงๆนะโฟกัส แหล่งสะสมอาหารของต้นข้าว แล้วโฟกัสในลักษณะที่ต้นข้าวออกรวงแล้วก็เก็บเกี่ยวผมอยากให้โฟกัสตรงนั้นนะผมไม่อยากให้โฟกัสเรื่องใบหรอกว่าใบจะต้องใหญ่ต้องอะไรมันไม่ใช่นะ บางคนอยากจะให้ข้าวสูงคุณก็ใส่น้ำเยอะๆดิอยากให้ข้าวสูงอ่ะใส่เข้าไปเยอะๆเลยใส่ให้ท่วม ต้นมันเลยก็ได้เดี๋ยวมันสูงเองข้าวอ่ะมันสูงหนี นะครับ ไม่ใช่ว่าใส่น้ำเฉาะแฉะใส่น้ำน้อยๆแล้วก็ไปใส่ปุ๋ยเยอะๆเนี่ยข้าวไม่ได้สูงนะครับ แต่ข้าวจะแตกกอ เราก็อธิบายในในแบบที่เราเข้าใจคือ ผมจะพูดยังไงอะมันเหมือน คือเหมือน เหมือนมันทำแล้วมันมันทำยากนะครับในแต่ละรูปแบบจริงๆมันไม่ได้มีอะไรยากเลยในแต่ละรูปแบบนะครับ มันอยู่ที่ว่าท่านจะเอาอะไรแต่ผมเห็นบางคนจะเอาทุกอย่างจะเอาสิ่งที่ตัวเองเป๊ะๆทุกอย่างมันไม่ได้นะครับคือมันได้อย่างเสียอย่างพี่เข้าใจว่าคือทุกอย่างในการทำนามันได้อย่างเสียอย่างครับ มันจะไม่ใช่ว่า เราอยากได้ต้นสูงใบใหญ่ใบโตท่านก็จะต้องสูญเสียอะไรบางอย่างนะครับเมื่อต้นสูง นะครับใบใหญ่ใบโตท่านก็จะไปได้หนอนแมลงนะครับ คุมมันคุมมันไหวไหม หนึ่งเรื่องนะครับสอง หลังจากใบโตใบใหญ่แล้วเนี่ย สิ่งที่ท่านจะได้อีกอย่างหนึ่งก็คือข้าวมันจะไม่หนานะครับ แล้วข้าวก็จะไม่เดินกอถ้าท่านอยากจะให้มันสูงให้มันโตมันก็จะไม่เดินกอมันจะต้นไข่ต้นมัน เพราะว่าข้าวมันรีดน้ำ แต่ถ้าข้าวต้นเตี้ย ข้าวมองแล้วแคะกันมันจะได้อย่างเสียอย่างก็คือมันจะไม่สูงแต่มันจะเดินกอเยอะ คือโฟกัสดีๆนะโฟกัสดีๆมองดีๆนะครับสำรวจดีๆคือเราก็ไม่ไม่รู้จะพูดไงนะว่าเราไม่มีปัญหาอะไรนะในการทำนาเราก็เลยไม่รู้จะอธิบายอะไรเราก็เลยมาอธิบายเรื่องพวกอันนี้ให้ฟังนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ